สวัสดีครับ เราจะมาเข้าตลาดซื้อขายออนไลน์กันนะครับ กด ช้าหน่อย นี่ครับ เป็นเว็บไซต์ตลาดซื้อขายนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีทั้งอะไรเยอะไปหมด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกประกาศลงมานะครับ จะเป็นสินค้าที่เราลงมาขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความรู้นะครับ จะมีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็จะนะครับ ก็ส่วนตลาดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมนะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ จะได้ดูคลิปครั้งต่อๆ ไปนะครับ ครับ